เพราะว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแต่ขึ้นอย่างเดียว มันอาจจะมีบางครั้งที่อาจจะผิดทางหรือผิดพลาด ไม่เหมือนที่เราตัดสินใจแล้วมันเป็นขาลงค่ะ เมื่อมันเป็นขาลงเครื่องมือจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะเพิ่มผลตอบแทนการลงทุน อาจจะเพื่อป้องกันความเสี่ยงหรือถัวความเสี่ยง แต่บางครั้งก็เก็งกำไรได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น TFEX คือทางออกและคำตอบของท่านที่ต้องการจะวางแผนการลงทุน เนื้อหาในวันนี้ที่นภัสได้รับโอกาสจาก TFEX นะคะให้มาเล่าและแบ่งปัน รวมถึงร่วมแชร์ไปด้วยกัน มันคือเรื่องราวของ Conditional Order ค่ะ Settrade Streaming มีฟังก์ชันนี้ให้ทุกท่านใช้หลายปีแล้วทีเดียว เพราะฉะนั้นอยากรู้เนื้อหาต้องไปลองติดตามค่ะคำว่า Conditional Order นั้นเนี่ยมันก็คือการส่งคำสั่งแบบมีเงื่อนไข แน่นอนเรายังไปไม่ถึงคำว่า AI แต่เราสามารถรู้พื้นฐานและใช้ฟังก์ชันที่ไม่ต้องเฝ้าจอได้ อยากทราบเป็นยังไง ไปฟังและไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกความรู้ดีๆ